มาครับ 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 มาจิมแก๋งผักปังใส่จิ้นส้มด้วยกั๋นครับ อันนี้กับป๋า ป๋าค่อนน้ำนะครับเนาะ ป๋าค่อนบวกนะ แล้วก็หมูทอดครับ ป๋าค่อนน้ำก็คือป๋าตี้มันค่อนบวกอะครับ ต๋อนนี้เนาะ เออ นั่นนะครับ <laughs> มา ส้มจัดรสครับ เหมาะขนาดเลย หีบฮ้อนๆ อู้ ฮ้อน ส้มๆ แล้วก็หอมส้มมะกรูดครับ คือขนาด เนี่ย ผมมักแบบนี้เนอะ ใบมันนะครับเนาะ ผักปังนี่ผมมักใบมากกว่าดอกนะครับ มันกิ๋นง่ายดีอะ ส้มนี่ฮะ เดินง่ายครับ ป๋าหลิมค่อนน้ำ ทอด แดดเดียวทอดนะฮะ ป๋าทอด ทอดไว้ตั้งแต่ 4 โมงแล้วครับ นี่ กุ้ยผ่อยังลาบเลยอะ เนาะ ส้มจะรสจะรสเนาะ หอมน้ำมะกรูด คือ ผักปัง เปื่อยก่ำลังดีเนาะครับเนาะ จิ้นส้มนี่ ติดหนังนักๆ ผมมักขนาดเลยฮะ นี่ครับ งดเอานะครับเนาะ ผ่อยังอดลาบอดซ่านี่กั๋นเนาะ เนาะ กิ๋นอุ่นๆ ฮ้อนๆ นึ่งลำครับ ขี้หนู พริกขี้หนู พริกแดง ยอด ใผมักยอดแก๋งยอด ใผมักดอกแก๋งดอกนะครับเนาะ เนาะ สุดยอด ส้ม ส้มก่ำลังดี จิ้นส้มหลายๆ นะ จิ้นส้มหมูติดมันเนาะ หนังนักๆ คือ เนี่ย หมูทอด 3,000 ปี๋ครับ ทอดไว้ตั้งแต่เจ๊าหมดแล้วครับนี่ <laughs> คือลำ นี่ ฮ้อน มันลื่นง่ายครับ หยิบฮ้อนๆ นะ ส้มๆ หอมน้ำมะกรูดนะ โอ้ นี่ เหมาะหาป้อเต๊อะ ลองไปอย่างนะครับเนี่ย ยอด